สวัสดีครับผมชื่อนายกิตนาภูมิการเลขที่6
สวัสดีครับผมนายรัชตะอินดีชาวงศ์เลขที่36ครับ
สวัสดีครับผมนายธีรวัฒน์นครวงศ์เลขที่39
สวัสดีครับผมนายศิริวิทยาภาวงศ์เลขที่22ครับ สวัสดีครับผมนายพัสกรรัศมีเลขที่2วันนี้เราจะมานำเสนองานไฮดรอลิกครับ โดยรูปหน้าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ โดยหลักการทำงาน ครับ คือการทำงาน ของไฮดรอลิก เริ่มต้นที่ระบบการทำงานของไฮดรอลิกโดยใช้น้ำหรือน้ำมันเป็นตัว เป็นแรงเพื่อสร้างความดันของ
คะแนนไฮดรอลิกนี่น่าจะได้เต็มแต่คะแนนรายงานนี่น่าจะเหลือเศษ1/20อะไรอย่างนี้เนาะ เอายืนอ่านเลยค่ะคุณเตรียมอะไรมาคุณอ่านเลย ท่องมาไม่ได้ก็อ่านเลยค่ะ
ระบบไฮดรอลิกเริ่มต้นที่การใช้ของไหลหรือน้ำมัน เพื่อสร้างอนุภาพของไหลอัดแน่น จนไม่สามารถบีบอัดได้ เมื่ออนุภาพเคลื่อนที่พวกมันชนกันกระแทกผนังของ ภาชนะจนเป็นแรงเคลื่อนแนวตรงของกระบอกไฮดรอลิกครับ ในส่วนของสะพานครับ จะเป็นการเปิดขึ้นหรือลงของสะพานทั้งสองด้านโดยการนำไซลิง ที่มีน้ำต่อเข้ากับสายน้ำเกลือ ที่ไม่มีน้ำ จะพบว่าน้ำแทนที่อากาศทำให้เกิดแรงดัน ทำให้ไซลิงที่ไม่มีน้ำขยายออกเพื่อรับน้ำหนักที่เพิ่มเข้าไป ทำให้สะพานเกิดการขยับขึ้นลงตามตัวอย่าง
อ้าวใครจะ test ให้ดู ใครจะทดสอบให้ดู
พร้อมกัน 3 2
เมื่อเราอัดแรงดันใส่กระบอกสูบใช่ไหมคะแรงดันก็จะถูกส่งผ่านไปที่ของเหลวไปที่กระบอกสูบอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะดันกระบอกสูบขึ้นเราก็ต่อกับ ที่เปิดสะพานนะคะก็ทำให้สามารถเปิดสะพานได้นะคะ
เอาสะพานเป็นภาพนี้เลยครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการจริงที่เราใช้ทำสะพานเปิดแบบนี้นะคะยกตัวอย่างได้ไหมว่าที่ไหนมีสะพานที่แบบเปิดแบบนี้ได้ สะพานพระรามแปด มีปะ
เออใช่เลยครับ
ไม่มีพระรามแปดไม่มีไปเมืองนอกใช่ไหมที่เขาสามารถเปิดให้ เรือผ่านได้ใช่ไหมคะ เออ คือเรือไม่เรือลอดสะพานไม่ได้แต่ว่าเขาเปิดสะพานให้เรือผ่านได้นะคะ อ้าวคนต่อไป มีบทพูดไหม เอาไอซ์กับโอโซล่า ผมเป็นคนทำอ๋อโอเคค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย